เป็นไงครับสตาร์ทยัง
ไปเลย
เอานะ
ครับ เครื่องนิ่งสมบูรณ์
อ้าวเมื่อกี้ทำไมเครื่องมันสั่นจังช่างต่อ
อ่าเสียบปลั๊กหัวเทียนผิดครับ ลูกค้าได้ซื้อ พวกปลั๊กคอยหัวเทียน พวกคอยหัวเทียนมา แต่ว่าเสียบปลั๊กผิด
แต่ ผมได้รับโทรศัพท์ลูกค้าแจ้งว่า อ่าไปซ่อมมาหลายอย่างนะครับผม
อ่า
ทำมาจน อ่าไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วครับผม
ครับ ก็คือต้องให้ช่างชำนาญงานทำนะครับ
อืมคือช่างต่อมาปุ๊บ
เห็นเลยครับ
เตะตาเลยใช่ไหมอ่าสตาร์ทแล้ว
เตะตาเลย
โอ้โหเหมือนเครื่องเดินหอบเลยใช่ไหมตอนแรกคิดว่าเอ้ไอ
เออ
ยางแท่นเครื่องเสียด้วยหรือเปล่าทำไมมันสั่นจังเลยนะครับผมแต่ตอนนี้
อืม
นิ่งกิ๊บ
นิ่งกิ๊บแล้วครับ อาการเร่งดีขึ้น อาการเร่ง
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนนะพี่ต่อเรียบด่วน
เรียบด่วนกาญจนา
เรียบด่วนกาญจนาอยู่
เส้นบางปะอิน
เอ้บอกไม่ถูก
เรียบด่วนกาญจนามุ่งหน้าบางปะอิน
อ๋อ ก็ถือว่ามาไกลอยู่นะครับผม
เรียบร้อยครับจบงาน
เรียบร้อย โอเคจะได้โทรบอกเจ้าของเขา เอแล้วเพื่อนที่เขาฝากรถเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ฮะ
คุณพี่ที่เอากุญแจมาให้เราเมื่อกี้เขาไปไหน
ไม่รู้
สงสัยจะพักเที่ยง
เออครับเออ
งั้นเดี๋ยวผมลองเปิดแอร์ดูนะ
เออ
เปิดแล้ว นิ่งไหม
ปกติ
ปกติ เสียงอะไรครับ
คอมแอร์
คอมแอร์อ๋อ สงสัยจะต้องตามไป Sandto แล้วอย่างเงี้ย <laughs> คอมแอร์เริ่มมีเสียงแล้วสงสัยต้องตามไป Sandto แล้ว
รุ่นนี้รุ่นยอดฮิตคอมแอร์เสียงดัง
ขับรถผ่านมาครับเตะตาเลย รถเราจอดอยู่ ตรงนู้นนะครับผมโอ้โห โชคดีมีร่มให้หน่อย ออฟต้าเราจอดอยู่นู่นนะครับผม อันนี้ช่างต่อแก้ไขเรียบร้อยแล้ว วิทยุไม่ติดนะฮะ คอมแอร์ดังเนาะ
คอมแอร์
ไม่รู้แอร์เขาเย็นหรือเปล่า แอร์เย็นอยู่ ปิดแอร์
เย็นไหม
ปิดแอร์แล้ว ไม่ดังอ่ะ
ไม่
โอเค ฝาน้ำปิดแน่นแล้วนะ ดูกรองเป่า พัดลมทำ โอเค power ดู power โอเค
เสร็จไป
ไป ปิด ส่งงานได้ครับผม เดี๋ยวปิดประตูก่อน ดับเครื่อง ล็อก
แบบนี้สิเขาเรียกว่างานวง
กลับแล้วนะครับ อ่ะ
ฮะ
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้คุณพี่เขาอยู่ไหน เดี๋ยวโทรบอกเจ้าของเขาเอา
โทร บอกเจ้าของรถอ่ะ
อืม ทางนี้ดิ เราอยู่นี่ เอา แรง
ผมก็ไม่รู้หรอก ผมเป็นรปภแค่เขาถามมาเออ
<laughs> เรียบร้อย อ๋อ เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ